รับให้
สวยมาก
โอ้ยแบบว่ามันก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วว่า ไม่คิดว่าเพื่อนจะ
จัดให้
จัดเต็มขนาดนี้แล้วก็อยากตั้งใจว่าจะชวนแบบเหมือนเพื่อนๆไปเที่ยวไปแบบเหมือนแบบ กันก่อนที่จะ แต่งงานอะไรแบบเนี้ยก็คืออยากจะแบบไปมี moment ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันเกินกว่าที่เราคิดไว้มากๆแล้วก็
อา
บางคนคือที่บอกว่าไปไม่ได้ก็มาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ เอาจริงๆคือก็อยากไม่รู้อะไรเลยคือเหมือนเพื่อนแบบเตรียมทุกอย่างไว้ให้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
ยังไงบ้างยังไงเหตุการณ์เกิดอะไรยังไง
เหตุการณ์ก็คือนัดกันไปเที่ยวเสม็ดใช่ไหมคะแล้วก็ พอตอนแรกก็คือต่างคนต่างไปอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าเออน่าจะไปกันแบบ10กว่าคนปรากฏว่าพอไปถึงจุดพักรถเปิดประตูมาแบบอยู่ๆเราก็นั่งอยู่ในรถแล้วเพื่อนก็แบบเปิดประตูแล้วก็อะไรอะไรเงี้ยพอหันไปแบบว่าเฮ้ยมาเป็นรถทัวร์ <laughs> อะไรเงี้ยคือแบบยิ่งใหญ่มากแล้วคือ30กว่าคนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า โอ้โหเซอร์ไพรส์สุดๆเลยแล้วก็มันก็เหมือนสมัยวัยเด็กอะมหาลัยที่เราแบบว่านั่งรถทัวร์ไปเที่ยวกันอะไร
ไปค่ายออกค่าย
feel นั้นเออแบบมหาลัยอะแบบ meeting อะไรอย่างเงี้ยชั้นปีประมาณเนี้ยค่ะ
น้ำตาไหลเลย
ใช่
ก็แบบ
ค่ะแล้ว
โมเมนต์นั้นคือน้ำตาแตก
moment กลางคืนก็เยอะอะค่ะคือมัน นี่ก็ยังแบบว่ายังไม่มีเวลาลงรูปเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันพอไปถึงก็คือเพื่อนๆก็มีแบบเหมือนเตรียมเสื้อทีมเอาไว้แล้วเป็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการแบบ เหมือนจัดแบบว่าเป็น sit down dinner ไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า ทั้งเพื่อนๆเองแล้วก็ที่รีสอร์ทหมู่บ้านทะเลรีสอร์ทก็คือแบบว่าเหมือนเขาไปเตรียมกันไว้กับทางรีสอร์ทว่าจะปิด อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบมีแค่พวก
อา
เอามีส่วนตัว
เราเสียงดังได้เต็มที่อะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งเราคือไม่รู้จริง ๆ เลยใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยมันไม่ว่าต้องไป
ไม่รู้ว่าเขาจะมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ว่าอะไรว่าจะทำอะไรบ้างเข้าใจว่าไปเที่ยวกันนะแล้วก็ไม่กี่คนแบบ 10กว่าคนประมาณเนี้ย
อ่า อ่า
อ่า
แล้วแต่เพื่อนนะบอกว่าเออเธอไม่ต้องทำอะไรเธอมาสวยๆพอเพราะว่าด้วยนิสัยก้อยอะคือถ้าก้อยรู้ว่าคนเยอะก้อยจะต้องแบบเหมือนช่วย
อ่า
organize จะไปตรงไหนทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วรีสอร์ทนี้ก็คือเหมือนพี่ชายเป็นหุ้นส่วนด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเอ้ยจะมีความจัดแจงมีความช่วยอะไรเงี้ย ปรากฏนางก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรฉันติดต่อไปแล้วอะไรเงี้ยพี่ชายแกก็ดูแลความเรียบร้อยให้เต็มที่เพื่อนๆก็ไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยเราก็กลัวไงเพราะว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆนานก็กลัวว่าเออเดี๋ยวแบบเราจะดูแลทุกคนได้ไม่ทั่วถึงปรากฏว่าแบบทริปนี้คือเพื่อนแบบ น่ารักมากแบบมาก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 
เพื่อนจัดอะไรเด็ดๆให้ไหม
เด็ดๆคือหมายถึงอะไรคะ
โชว์
โอ้หรือว่าอะไรอย่างงี้
เออหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นนะคือก็ขอไว้แล้วว่าอย่านะ <laughs> ไม่เอา ไม่ได้มีโชว์อะไรมีแค่เพื่อนเพื่อนเพื่อนสาว
อ่า
เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบเออ moment ที่มันซึ้งคือ คือมันเป็นความมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเพื่อนจะทำให้เรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ทำให้เรา
เหมือนแบบมีการแบบว่าเอ้ยเรียกไปถ่ายรูปแล้วสักพักหนึ่งสะกิดไปหันไปแล้วแบบจุดพลุ
อา
เป็นแบบเป็นเหมือนไฟอะค่ะไฟโอ่งอย่างเงี้ยเราก็แบบ ต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็อย่างวันที่สองที่เป็น white party กันอะไรเงี้ยคือก็เราก็คิดว่าก็กินข้าวกันเฉยๆปรากฏว่าเพื่อนๆก็คือมีธีมมีแบบ จัด decoration มาแบบสวยงามมีทีมมาแบบตกแต่งเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เหมือนได้พูดความในใจกันเหมือนเพื่อนน่ะบางทีเราสนิทกันมากๆเราก็จะไม่ค่อย
พูดทุกอย่าง
ได้แชร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเขินที่จะต้องพูดอะไรซึ้งๆกันวันนั้นก็คือเหมือนแบบทุกคนก็เปิดใจเต็มที่อะไรเงี้ยมันก็เลยดีมาก
เราได้กล่าวขอบคุณยังไงกับเขาบ้าง
กับ
กล่าวขอบคุณ
ขอบคุณ
กล่าวขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
เพื่อน
ที่งานแต่ง
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติอะไรเงี้ย
ใช่คือก็จะบอกเพื่อนๆว่าในงานแต่งอ่ะคนมันจะเยอะมากๆนะแล้วเราอาจจะไม่ได้
ดูแลทั่วถึง
มีเวลาที่จะได้คุยกันแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่ก้อยอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวด้วยกันครั้งเนี้ยมันคือ moment แบบเนี้ยแหละแต่เราก็ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบบ ทำให้เรามากขนาดเนี้ยมันแบบ เออมันเกินความคาดหมายแล้วเราก็รู้สึกแบบเออแบบอุ้ยนี่เพื่อนรักเรามากขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเพื่อนส่งมาพี่ก้อยโค้งสุดท้าย
ใช่คือเพื่อนพูดแบบนี้ขอบคุณมาก
อ่า
<laughs> คือเพื่อนพูดแบบนี้เลยว่าแบบครั้งเดียวในชีวิตเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็
ไปอยู่พ่อเราอะ
เออคงแบบ ก็คือแต่งงานครั้งเดียวอ่ะก็อยากให้เราได้มีความทรงจำที่ดีที่สุดแล้วก็พอเราแก่ตัวไปเราก็จะได้เหมือนแบบกลับไปบอกลูกหลานเราได้ว่าเนี่ยแม่แบบมาปาร์ตี้สละโสดกับเพื่อนที่นี่นะอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเพื่อนติดใจมากอยากนัดปาร์ตี้อีกรอบ <laughs> ก็อาจจะมีเหมือนหลังงานแต่งแล้วก็เลี้ยงขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ
วันที่สองคือมีไว้อีก
อะไรนะคะ
วันที่สองนี้เหรอ
ใช่หมายถึงว่า
ไม่มันต่อกันเลย 2
ที่ผ่านมา
วันที่สองครับ
วัน
ไป3 วัน 2 คืนก็เซอร์ไพรส์วัน
อ๋อ
อา
แรกแล้วเซอร์ไพรส์วันที่สอง
อา
พี่ตูนเขาว่ายัง
ครับ
ตอนนี้เตรียมตัว
ไงบ้าง
พี่ตูนนะคะ
เขาเห็นคลิปแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเขามีบ้างไหม
เขา
อา
เขายังไม่มีเขา
ยอมให้จัดไหมคะ
ก็ว่าเขาก็อยากมีนะเออแต่ว่า
เจ้าบ่าวบ้างไหม
จริงเหรอ
แก๊งเพื่อนผู้ชาย
ด้วยความเป็นแบบเออเพื่อนผู้ชายเขาก็จะแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมีแบบ feel แบบ เหมือน moment ซึ้งๆแบบสาวๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะใช่
เออ
ตอนนี้เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะ
ถามถึงการเตรียมงานเป็นไงถึงไหนคะเตรียมงาน
ตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อีก
ลุ้นแบบโอ้ยตื่นเต้นมากใช่ก็1
ไม่ถึงเดือน
เดือนพอดีนะคะวันนี้
อา
ก็คิดว่าน่าจะโอเคค่ะ
อาตอนนี้คือ
ยังขาดตกเหลืออะไรอยู่ไหมคะขาดเหลืออะไร
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เปอร์เซ็นต์นะคะสัก อืมเท่าไหร่ดีอะ70ละกันอะ 70
อ่า
จริงๆยังมี
70
สบายใจ
ความกังวลตรงไหนบ้างเพราะว่าชุดก็ได้ครบหมดแล้ว
ค่ะยังไม่เห็นของจริง
อ๋อ
คือชุดอะออกแบบเสร็จไว้หมดแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงของการ fitting ก็ว่าเดือนนี้น่าจะชุลมุนพอสมควรในการเตรียมทุกอย่างคือเดือนที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของการประชุมการออกแบบการ setting แต่ว่าเดือนนี้คือมันจะต้องเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยก็
เออแล้วการ์ดอะไร การ์ดทุกอย่าง
แจกหมด
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเริ่มเดินสาย
อ่า
แจก เหมือนเดินสายไปเชิญเรียนเชิญผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้
อืม
ได้คุยกับพี่ตูนไหมเพราะว่ามันอีกแค่เดือนเดียวแล้วมันรู้สึกว่ามันใกล้มากแล้วกับสิ่งที่เราเตรียมมาว่า
ยค่ะใช่ ค่ะ
เขามีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
เขาก็น่าจะตื่นเต้นนะก็จริงๆก็ตื่นเต้นพอๆกันค่ะก็อยากจะเป็นคนแบบ ตอนแรกก้อยก็ชิลๆเนาะพอมันใกล้มากจริงๆก้อยก็เกิดความแบบ มันคงมีความกังวลลึกๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยตรงนั้นตรงนี้มันจะออกมาดีไหมมันจะเป็นยังไงตรงนั้นโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็พยายามบางอย่างก็ปล่อยวางแล้วก็ให้พี่ๆที่มาช่วยเพราะว่าทุกคนก็แบบโหทีมที่มาช่วยก็มาช่วยด้วยใจน่ารักมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนเขาก็มีประสบการณ์กันเราก็
อย่าง
ให้เต็มที่
หลายคู่พอเตรียมงานกันจะมีการทะเลาะกันอะไรบ้างเรามีไหมคู่เรา
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีเพราะว่าพี่ตูนเขา
ตามใจเรา
ให้เกียรติ <laughs> ก้อยในการตัดสินใจคือสมมุติถ้าเกิดมีอะไรที่จะต้องเลือกเงี้ยเขาก็จะแบบอ่ะก้อยเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็อยากให้เขาเลือกนะ
อ่า
อะไรเงี้ยหรือบางทีแบบต้องมานั่งคืออย่างก้อยกับพี่ตูนอ่ะไม่มีพรีเวดดิ้งก็จะใช้เหมือนรูปในตลอด 10 ปีที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยก็ต้องเกิดการเลือกรูปไง
เที่ยวอะไร
อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
เออ
ตอนแรกก็นั่งเลือกเลือกอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆสักพักมันเยอะมากพี่ตูนก็เลยว่า เอาเลยจ้าใช่
<laughs> จริงๆเขามีบอกไหมว่าเขาอยากได้อะไร
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือตัวธีมเนี่ยแหละค่ะคือจริงๆแล้วงานเนี้ยไอเดียทั้งหมดอ่ะมันคือพี่ตูนเราคือเป็นคนเก็บรายละเอียด
อ๋อ อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่แบบที่จะเกิดขึ้นในงานทั้งหมดเนี่ยมันมาจากไอเดียของเขาแล้วก็เราก็ช่วยกันคิดอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใน part ของการที่แบบเอ้ยสมมุติอะไรที่เป็น detail อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะประมาณช่วยดูอะไรเงี้ย
ปีกรวมๆมันคืออะไร
สวนสนุก
สวนสนุก
ใช่ค่ะ
festival
มันก็จะมีความแบบว่าค่อนข้าง เป็นอะไรที่รายละเอียดเยอะพอสมควรค่ะ
จะยก
ไม่
ใช่
ม้าหมุนมาไว้กลางงาน เออ
อ่ามีเกมมีอะไรอย่างงี้ให้เล่นนั่นใช่
มีชิงช้าสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
สว่าง
ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าอาจจะแบบมีการตกแต่งมี
<chuckles>
prop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ในการ มีเกมให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
ติด
ของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่ของชำร่วยก็ห้าอย่างแล้วแล้วการจะเอา
ห้าอย่างห้าอย่างนี่มีอะไรบ้างก้อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังแต่ว่าการที่จะได้ของชำร่วยเนี่ยต้องไปแบบเหมือนกับคล้ายๆจับฉลากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เดี๋ยวค่อยไล่ อ๋อเป็น gimmick
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
แล้วก็ได้ตรงนี้ไป5 อัน
ใช
เออ่
ใช่ใช่ใช่
วาง timing พักร่างเข้าคอร์สอะไรกันบ้างไหมฮะ
เข้าคอร์สตอนนี้ มีแต่คอร์สแบบเนี้ยค่ะประชุมแล้วก็เตรียมงานแล้วก็แจกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ก็จริงๆตอนแขกกี่คนทั้งหมดที่สิริรวมแล้ว
เราไม่
คือเราวางไว้ประมาณพันเศษๆอะค่ะแต่ว่าในอันนี้คือ เราก็ไม่รู้ว่าพอถึงวันจริงแล้วเนี่ยจะ
อืม
มาใหม่
มามากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่าเป็นงานยักษ์แห่งปี
สำหรับก้อยอะมันก็ใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วแหละเพราะว่า
งานใหญ่อยู่นะ
อืม
มันก็ครั้งเดียวในชีวิตของเราอะค่ะใช่ค่ะ
อืมอย่างดูทุกอย่างเราดูจัดเต็ม มาก
อื เพราะว่าด้วยธีมที่มันที่เราที่เหมือนพี่ตูนเขาอยากได้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความเป็น สวนสนุกเราก็อยากให้คนที่มางานอ่ะ
ได้สนุก
ได้สนุกแล้วก็ได้เหมือนบรรยากาศของความเป็นสวนสนุกจริงๆ
เรียกว่างานในครั้งนี้ดูอลังการ
อุ๊ยต้องไปเห็นวันงานค่ะตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เพราะก็ยังไม่เห็นภาพทั้งหมดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงใช่
เรียกว่า พี่ตูนทุ่มงบเต็มที่ครั้งนี้
ต้องถามเขาค่ะ
เพราะว่าพี่ตูนจ่ายทั้งหมด
ใช่ <laughs> คือในส่วนนั้นนะก้อยไม่ได้เป็นคนดูเท่าไหร่ก็จะเป็นฝั่งแบบในการจัดการ
อ่า ชี้มาก
อ๋อแสดง
ใช่
เรียกว่างบ
ว่าเราเป็นคนเลือกพี่ตูนเป็นคนจ่าย
เออ
โอนพี่ตูนโอน
อันนั้นคือเหมือนแบบว่าเหมือนมันอยู่ที่ตอนท้ายเลยอะค่ะเหมือนเราก็คือเลือกช่วยกันเลือกแหละว่าจะเอาอะไรแต่ว่าเราก็ดูเรื่องของแบบอะไรที่มัน
อ่า
ถ้ามันไม่จำเป็นหรือถ้ามันเกินอะไรไปมากอะไรเงี้ย
ไปก็เออ
แต่รู้ว่าพี่ตูนเขายอม
ใช่เพราะว่า
support พี่ก้อยเต็มที่แหละไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นเนาะ
ก็ว่ามันเป็นเรื่องของคน มันคืองานของทุกคนน่ะคือมันเหมือนจะเป็นงานของเราแค่สองคนนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรา มันเป็นงานขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบ
เออ
ที่เหมือนสนับสนุนเรารักเราพ่อแม่พี่น้องครอบครัวทุกคนได้แบบเหมือนมาอยู่รวมกัน สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แค่ก้อยกับพี่ตูนนะคะมันคือเพื่อทุกคนจริงๆเนี่ย
พี่ตูนก็เลยเต้นปูหนีบใครเครียด
อ่า
เอาปูหนีบมาจนได้
อะไรนะ
ปูหนีบไง
ปูหนีบปูหนีบ
โอ้นี่เอาทุกข่าวเลยเนาะจัดเต็มมากเลยเนาะ
เออเห็นแล้วเราตกใจไหมว่าเออ moment นี้พี่ตูนมีด้วยเหรอ
เออ
พี่ตูนไม่เคยเต้นเลยนะพี่ก้อยแบบเนี้ย
คือจริงๆวันนั้นนะก้อยก็ต้องไปนะแต่ว่าก้อยอะประชุมงานแต่งอยู่ <laughs> พี่ตูนก็เลยโดนแจ็คพอตโดนเต้นปูหนี
เออ
เราเห็นนะเราตกใจไหมว่า
ไป
เออพี่ตุลเต้นได้ไง
moment นี้มา
ตลกดี
เออ
ดีแล้วค่ะให้เขาได้ปลดปล่อยบ้าง
จริงๆเขาเคยโชว์เต้นกับเราไหมคะ
เออ
คืออยู่กันสองคนมันก็มี moment แบบว่า
อย่างเงี้ยเหรอ
หลุดๆบ้างแต่ว่า
ไม่เคยผ่านสื่อ
มันเขาไม่เคยออกสื่อแบบไม่เคยเต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเวลาอยู่ในตลาดใจหรืออยู่ในก้าวเนี่ยก็จะโดนพี่ๆพี่เฮียโนโดนนันเน็กแบบ
อืม
ให้ทำอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เป็นไงคะเห็นสเต็ปปูหนีบแล้วเป็นไงบ้าง
ให้กี่คะแนน
ไม่ผ่าน <laughs> ต้องเอวต้องมามากกว่านี้ <laughs> ใช่
มันนิ่งไปเนาะพี่ก้อยเนาะ
หรือต้องให้รอก้อยไป train
ก้อยก็ยังไม่รอดแต่ว่า ต้องมากกว่านี้นิดนึงค่ะใช่
เห็นคลิปแล้วมีส่งไปแซวเขาไหมพี่ก้อย
อะไรนะ
มีส่งไปแซวเขาส่วนตัวไหม
ไม่ก็คือเหมือนพอวันนั้นพอเขาเต้นเสร็จเราก็แบบก็ไปเจอที่สตูอะไรเงี้ยถามว่าวันนี้โดนอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีคลิปออกมา
เอาไปเจอกันพอดี
ก็ขำดี
อืม
ค่ะ
เออ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ